ยายจ๊ะ ยายเป็นอะไรอ่ะร้องไห้ทำไมเหรอจ๊ะ
เจ้าหนี้เก่าผัวข้าเนี่ยอยู่ดีๆมันก็โผล่มามันบอกว่า ให้ข้าเนี่ยใช้เงินแทน
สามียายที่เสียไปแล้วน่ะเหรอจ๊ะ
แล้วยายต้องใช้แทนด้วยเหรอจ๊ะ
มันบอกว่าต่อให้ผัวตายเมียก็ต้องใช้แทน แล้วข้าเนี่ยก็ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเงินทองก็ไม่มีจะเอาเงินที่ไหนมาใช้แทนมัน <laughs> ผลหมากรากไม้เนี่ยวันๆขายได้สักกี่ตังค์ <laughs> แค่ไปอยู่ไปวันๆที่ข้าก็จะแย่ตายอยู่แล้ว
ยายจ๊ะ ถ้าฉันกับเล้งไม่โดนขโมยเงินไปก็คงจะช่วยยายได้เยอะกว่านี้ แต่ตอนนี้พวกฉันเหลือแค่นิดหน่อยเอาไว้ต่อทุนเองจ้ะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เพชรจ๊ะ เพชรจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะเอาต่างหูที่เพชรให้เนี่ย ไปจำนำเพื่อเอาเงินมาช่วยยายก่อน
ไม่หรอกจ้ะ
โอ๊ยไม่ไม่ได้นะลูกไม่ได้เลยและไอ้ของพวกนี้มันมีค่าทางจิตใจเองมากเลยนะเองสองคนอย่าทำแบบนี้นะลูกนะอย่าทำแบบนี้เลย
ยาย ช่วยคนสำคัญกว่านะจ๊ะ ไว้ฉันกับเล้งมีเงินเนี่ยค่อยไถ่คืนก็ได้จ้ะ
คืออย่า
ยายไม่ต้องคิดมากนะจ๊ะเดี๋ยวฉันกับเพชรจะช่วยเองงั้นเพชรเดี๋ยวฉันไปหาคนรับจำนำก่อนเนาะเดี๋ยวเจอที่ตลาด
จ้ะ
เดี๋ยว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 ไม่ต้องไปหรอกลูกไม่ต้อง
ยายจ๊ะ เราไปดีกว่าจ้ะ ไปจ้ะ ไปกันเถอะจ้ะยาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ พี่จ๋าพี่จำฉันได้ไหมจ๊ะ
อ๋อได้ ถ้าเองจะมาตามหาน้องเองอะตั้งแต่เกิดเรื่องวันนั้นน่ะมันไม่มาเหยียบที่นี่เลย
ฉันไม่ได้มาตามหาน้องหรอกจ้ะ แต่ฉันมีเรื่องอื่นมาให้ช่วย
เรื่องอะไร
พอดีว่าช่วงนี้ฉันมีปัญหาเรื่องการเงิน ฉันเลยเอาของมาจำนำจ้ะ พี่พอจะช่วยได้ไหมจ๊ะ
ของพวกนี้มันไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรมากนะเว้ย เองกับมีเองขายของทุกวัน มันไม่พอใช้เหรอวะ
อ่าคือพอดีว่าตั้งแต่พวกฉันโดนขโมยเงินไปก็เลยไม่มีเงินทำทุนนะจ๊ะ
เอา ไม่หักนะเว้ย
ขอบคุณมากนะจ๊ะพี่ ขอบคุณจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขายขนมได้วันเท่าไหร่วะ เองเอาเงินของเองอะ มาเล่นบอลข้าไหมล่ะ ข้าอยู่ที่นี่มานาน ข้าดูออกว่าตัวไหนชนะไม่ชนะ ถ้าเองพนันนะก็มีแต่ได้กับได้ สนใจไหมล่ะ
ไม่ดีกว่าจ้ะ แต่ถ้าพี่อยากช่วยช่วยอย่างอื่นได้ไหมจ๊ะ
ช่วยอะไร
ฉันขอเอาขนมกับผลไม้มาขายที่หน้าบ่อนได้ไหมจ๊ะ
เออ ก็ดีเหมือนกัน คนในบ่อนบ่นอยู่เหมือนกันว่าแถวนี้ไม่มีอะไรกินเลย
ขอบคุณมากเลยจ้ะพี่ ขอบคุณจ้ะ
จะมีกันและกัน แม้ต้องเจออะไรจะ ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ